โอ้ย แม่งเกงก็เละไอ้สัสถอดยากชิบหาย
Nothing stays the same.
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยเขาปิดไฟ
She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls. Hey, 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 hey. Stars are in a summer night. She's
อุ้ย
ไงมึงสบายเลยดิ
สบายเฮียอะไรล่ะชิบหายนั่งเล่นกันในห้องน้ำเลย
เล่นอะไรวะ
เอากันนะดิ
เรามันเล่นห้องน้ำนี่นะ
โอ้ เออ
ที่มอเนี่ย
เออกูยังงงเลยสัตว์
เกินไปเฮีย
กลัวขี้ไม่เป็นสุขเลย
ใช่เหรอชัวร์
เออไง สาดไปดูไหมล่ะ
ยังเอาอยู่เหรอ
เออดิกูออกมาแม่งเลยไม่ไหวว่ะ
เออ
อืม
เออว่ะ มันกดไม่ได้เด้อ น้องมาแล้วเนี่ย
เอา เรียนเสร็จแล้วเหรอ
เรียนเสร็จแล้วค่ะพี่น้ำ
นั่งก่อนมา
เรียนเสร็จนะเนี่ยหน้าเหนื่อยเชียร์
นี่ก็ไปแซวน้อง
ค่ะ
อืม
น้องมันตั้งใจเรียนเด็กคนนี้มันขยันจะตายโถ
งานเราถึงไหนแล้วใกล้เสร็จยังไง
รอไอ้ป๊อปอยู่เนี่ยไม่รู้มันจะเอายังไง
มันไปข้างนานแล้วเว้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะ โอ้โหไปตั้งนานเลยนะเพื่อน
มาช้าสัตว์เลย
ไม่มาพรุ่งนี้เลยวะมึง
ซื้อข้าวให้มึงแดกได้ไง
เสียงมึงก็ตีนเลยสัส
แตกข้าวแม่งแล้วพวกมึงทำกันต่อไปก่อนเลย
ทำอะไรวะ
เฮ้ยงานอ่ะเดี๋ยวค่อยทำ
เออ
เดี๋ยวเล่าเรื่องไอ้ที่กูเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ก่อน
เมื่อกี้
เมื่อกี้ไอ้ป๊อปยังไม่ได้ฟังเลยไง
เออนะไม่เจอคนมีอะไรกันห้องน้ำมาเว้ย
นี่เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไม่ต้องกินข้าวนะอย่าเพิ่ง กูปวดขี้ไงก็เข้าไปขี้รอมึงอ่ะเออแล้วก็แบบไอ้เหี้ยห้องข้างๆแม่งเยอะกันเลยอ่ะ
แม่งโหดสัตว์อะ
ไอ้เหี้ยแม่งในมหา
ห้องน้ำในมอเลยนะ
มึงทำนั้นได้ไงวะไอ้สัส
ใช้ได้
โหถ้ามึงอยู่นี่มึงคืนเลยอ่ะกูมึงแต่กูขี้ไม่สนุกว่ะแม่งสั่น เออไม่ไหว <laughs> ต้องออกมาว่ะ
ห้องข้างๆ สั่นมาเลย
เออ เหี้ย
พี่น้ำงั้นเดี๋ยวโบไปกินข้าวกับแฟนก่อนนะคะ
โอเคเสร็จแล้วก็โทรบอกพี่แล้วกัน
ได้ค่ะ
ครับ
พี่ไอก็อย่าทำงานหนักนะคะ เดี๋ยวเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
งานกลุ่มเราอะทำมาทีวันไหน
พรุ่งนี้ไหม
ไม่รู้ว่าแล้วเสร็จยังไง เหลือเยอะปะล่ะ
ไกลแล้วมั้ง
เดี๋ยวให้ไอ้เขากินข้าวอ่ะเดี๋ยวทำต่ออีกหน่อยก็ได้แล้วก็ ยังไงก็ว่ากัน
เออพรุ่งนี้ค่อยนัด
ถ้ามันไม่เสร็จก็ทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้
เออ
เอองั้นเดี๋ยวกู ธุระแป๊บนึง
ไปไหนอีกอ่ะ
มึงนี่มาก็ช้ากลับก็กลับไวอะไรของมึงเนี่ย
แป๊บเดียว โอ้โหมึงตามมืออาชีพอยู่แล้ว
เออไปดิไปดิไปดิดิกลับไปดิ
เดี๋ยวโทรมากัน
เออพรุ่งนี้ว่ากันโทรนัด
เอานมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ นมเย็นนะคะ ค่ะ แล้วรับได้อีกไหมคะ ไม่รับแล้วค่ะ เธอคิดว่าพวกพี่ฉันอ่ะจะรู้ปะ ว่าเราอ่ะแอบไปทำอะไรกันหน้าห้องน้ำ
มันไม่รู้หรอก มันอยู่ในห้องน้ำด้วยอ่ะ จะเห็นได้ไงใช่ไหม
ข้างหลังไม่เอาแล้วนะ
เราก็ว่ามันตื่นเต้นดีนะไม่ชอบเหรอ
เราว่ามันเสี่ยงไปอ่ะ
อืมโอเคก็ได้ แล้ววันนี้เธอไปไหนต่อ
เราก็ยังไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่ากะว่าจะกลับบ้านแหละ เฮ้ยแม่เราโทรมาเราขอตัวไปแล้วก่อนนะ ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ
ตรงริมสระน้ำเนี่ย
เหรอเออเดี๋ยวเขาตามไปนะ
โอเคโอเครีบมานะ
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน ไปครอบเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
อืมแล้วรีบไปไหนอ่ะ
จะไปธุระอ่ะ
โอ้เพิ่งมาเองนะ
ไว้วันหลังค่อยเจอกันแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย
โอ้มาช้า ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวอะไรอ่ะ
ปัดว่ะ ไปห้องเนี่ย
ไงรอนานไหม
ก็นานอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปกินอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้สิตามใจแล้วกัน
ไป
ค่ะกำลังออกไปแล้วค่ะ นัดเขาไปก่อนนะ
อืมน้ำข้าวร้านนี้ไม่อร่อยเลยเนาะ
ก็จริงอ่ะนะ
อืมต่อไปไม่ต้องไปกินแล้วนะ
เออก็ได้ไว้หาร้านอื่นเอา
โอเค
เนี่ยน้ำเครียดเรื่องน้องสาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกห้องข้างๆอะไรเงี้ยมันมานินทาไงมันก็ไม่เชิงนินทาหรอกมันก็แบบมาบอกน้ำไงว่าเออเห็นน้องสาวอ่ะควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลย อืมก็เครียดๆอยู่อ่ะ
แล้วได้ถามน้องหรือยังอ่ะ
น้องก็บอกคบคนเดียว
เอาเหรอ
อืม
เราว่าน้องเขาก็โตแล้วนะน่าจะปล่อยเขาบ้างอ่ะ
เขาไม่ห่วงได้ไงอ่ะมีน้องสาวอยู่คนเดียวอ่ะ
อืมแต่เขาโตแล้วอ่ะ ปล่อยบ้างก็ดี
มันก็ใช่อยู่อ่ะแต่ไงก็อยู่ในสายตาน้ำมันก็เป็นเด็กอยู่ดีอ่ะ
อืมมันก็จริงอะเนาะผู้หญิงเราก็เป็นห่วง
อืม
อ้าวแล้วตัวเองไม่ห่วงเขาเหรอ
ก็เป็นห่วงดิมันไม่เป็นห่วงอ่ะ
จริงอะ
อืม
ห้องเปล่า
ไม่ไปอ่ะพี่อยู่
ไปห้องเปรี้ยวดีกว่า
นั่นก็เพื่อนไปแล้วดิจะไปเที่ยวกันอ่ะเที่ยวไปปะ
ไม่ไปอ่ะงั้นเดี๋ยวเปรี้ยวไปส่งที่หอกัน
โอเค
เดี๋ยวคืนเนี้ยน้ำไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ อืม
อืม
แล้วก็ห้องอ่ะไม่ต้องล็อกไว้อ่ะถ้ากลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวน้ำว่ารีบกลับ
ก็ได้ก็ได้
ไปก่อนนะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ กูแต่งตัวรอแล้วนะ เจอกันที่เดิมนะโอเคแค่นี้นะ พี่เอาเอง แจ้อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมาวะ นะ
เอาเฮ้ย ไอ้สัตว์ ทำไมมึงทำกับน้องอย่างนี้วะ
นะไม่ใช่อย่างที่น้าคิดนะ
ไม่ใช่เหี้ยอะไรนี่เหี้ยอะไร
โอ้ยอะไรกันวะเฮ้ย
ไอ้สัตว์ลุกขึ้นมา
มีอะไรกันวะ
อ้าว แล้วไอ้ดอกนี้ใครอ่ะ
น้ำนี่ใคร เอ้ย มึงอะคนแรก ไอเนี่ยคนที่สองอยู่ด้วยกันได้ไหม ขอร้องอยู่ด้วยกันได้ไหมทั้งสองสามคนน่ะ นะไม่งอนนะ ไม่งอนนะ ไม่งอนนะ
ได้ก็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 ได้